อ้าวพอดีลูกค้าจะเติมลมนะครับ อันนี้แบบนี้เละอันนี้บดมาด้วยนะครับ ไม่แบนนะครับรั่วแน่นอน เดี๋ยวถอดปะ ถ้าปะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนมีสองอย่างนะครับ ครับรถรุ่นนี้ก็จะ ปะยากนิดหน่อยนะครับ ถ้าล้อหน้าจะง่ายนะครับล้อหลังนะครับ มันจะปะยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ปะให้เหมือนเดิมนะครับ Honda Click ถ้าเป็นสกูปปี้ยังเอาออกมาตรงนี้ได้นะครับ นี่มันเป็นแบบสวิงอาร์มแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไร ถอดแป๊บนึง เอาละครับ เจอเคสนี้ ขนาดบล็อกไฟฟ้านะครับ ยิงล้อรถนะครับ ถอดไม่ออกนะครับเนี่ย โอ้โห สุดๆนะครับ รุ่น 68 โวลต์ด้วยนะครับเนี่ย โอ้ ยิงไป ฐานหมดไปก้อนหนึ่งละพอดีผมมีฐานสำรองอีกตัวหนึ่งครับ ยิงไม่ออกนะครับเนี่ย บางเคสก็ง่าย บางเคสก็ไม่หมูนะครับเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่ได้ยากสำหรับผม ถอดได้เหมือนเดิม นี่นะครับ ถ้าการขันน็อตเราขันเอาแรงเอากำลังอย่างเดียวนะครับ มันยากนะครับเนี่ย เวลาถอดหรือซ่อมมันจะยาก เจอด้ามแข็งด้ามต่อยาวออกมาแล้วนะครับ พอมาก้มดูก็เจอน็อตขาดอีกแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้ขาดมาจากเราขาดมาจากที่อื่นอีกละนี่แรงขันนะครับ ยิ่งน็อตตรงนี้สำคัญมากครับ อยู่ใกล้ปากท่อเจอมาหลายเคสนะครับ มันอยู่ใกล้ความร้อนนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้เสื้อสูบร้อนมาก น็อตมันมีโอกาสขาดสูงนะครับต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ เกลียวหลุดนะครับ แล้วก็ติดตายนะครับ มีหลายแบบหลาย เคสหลายสาเหตุนะครับ ตอนนี้เราทำการเอียง ขาตั้ง คู่นะครับ แล้วก็ถอดน็อต นี่มีตัวเดียวปกติจะมีคู่หนึ่งนะครับเนี่ย เพราะว่า มีการถอดขาดมาก่อนหน้านี้นะครับ โดยที่ไม่ได้เป็นที่เรานะครับ ลองถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ทำการถอดท่อถอด น็อตตัวนี้ก็จะถอดยากนิดนึงนะครับ พอดีผมก็ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ พวกนี้แหละถอดช่วยนะครับ จะได้เร็วง่ายขึ้น อันนี้ลูกค้าก็บอกให้เติมลมนะครับ ไอเติมลมไม่ยากหรอกครับ อันนี้ แล้วก็บดมาเละขนาดนี้นะครับเนี่ย ไม่รู้จะปะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าปะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับลูกค้าว่าเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับแต่ถ้าบดมาเละก็ต้อง ดูหน้างานจริงนะครับ อันนี้ เรางัดมาแล้วนะครับเนี่ยยางไปกองเละกันอยู่นี่เลยนะครับเนี่ย บางทีงัดไม่ออกนะครับถ้าไม่มีเทคนิคเนี่ยกอง อยู่นี่เลยทีเดียว ขออภัยนะครับถ้าถ่ายเห็นเท้า ยางเคยมีการปะการอะไรมานะครับนี่ไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนนะครับเนี่ยเคยซ่อมมาแล้ว แล้วก็บดมาเละเลย ไม่ต้องสืบครับเนี่ยจบ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจบนะครับ บดมาเละ โอเคเช็คยางรองขอบก็มีอยู่แต่ รูจุ๊บเติมลมนะครับหันไปอยู่ อีกทิศหนึ่งเลยก็ตรงข้ามกับรูเลยจัดให้เข้าที่เข้าทางครับเนี่ย เปลี่ยนยางเส้นใหม่ เบอร์ 90/90 ขอบ 14ตัวนี้ก็จะเป็นยางเบอร์ใหญ่ตรงรุ่นเลยนะครับเนี่ย โอเคเรียบร้อยเสร็จ โอเค ถ้าเข้ายากๆติดเอาเข้าสวมตรงนี้ยากๆนะครับส่วนมากเราจะติดตรงนี้นะครับคลายตรงนี้นิดนึงเพื่อนี้ บังโคลนจะขยับแล้วก็เข้าล็อกง่ายนะครับแล้วก็ ขันแน่นเข้าคืนนะครับ ก็ประกอบเป็นอันเสร็จ นี่ก็เคยมีการถอดประกอบแต่ไม่เคยชโลมจาระบีครับเราก็จัดการเรียบร้อยให้นะครับเนี่ย ตัวนี้ตัวหนึ่ง จาระบีเราก็ชโลมให้เรียบร้อยนะครับบางคันก็ ไปเหยียบขี้วัวขี้ควายมานะครับ คันนี้น่าจะเหยียบขี้หมามาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะเหม็นแบบ เปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวๆขี้หมา เหยียบโคลนมาด้วยนะครับเนี่ย โอเค อันนี้น็อตท่อขาดนะครับเราใช้มือ หมุนนะครับอย่าไปเอา ประแจลม ประแจไฟฟ้าขันนะครับเพราะว่ามันจะขาดเร็ว บางรุ่นเป็นเบอร์8ก็มีเบอร์10ก็มีนะครับ โอเคเช็คล้อความลื่นความตึงนะครับล้อหน้าเติมลมนะครับ เช็คเบรกด้วยนะครับ ไม่ติดไม่ค้าง ก็สตาร์ทดูนะครับว่าท่อ แตกหรือเปล่าปากท่อนะครับ เพราะว่าน็อตมีตัวเดียวด้วย โอเคเราทำการสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเนี่ย เงียบ ที่ดังก็คือ ป้ายทะเบียนนะครับดัง น็อตหลุด เครื่องเงียบอยู่ ท่อไม่รั่ว โอเคเรียบร้อย ระบบเบรกดีนะครับ เสร็จ โอเคเรียบร้อย